สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ พาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับแนวทางต่างชาติกับช่างโยนะครับเนาะ ช่างโยเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ ในประจำวันที่ 27 เมษายน 2565 นะครับ เน้นๆเด้อครับเด้อ เป็นต่างชาติเด้อครับ ลาว ฮานอย และหุ้นนะครับ ลาว ฮานอย และหุ้นนะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้เด้อครับเด้อ เป็นตัวเลขของพระอาจารย์ที่ภูเขาควายนะครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้กับช่างโยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปฟังแนวทางกับช่างโยนำกันเด้อครับเด้อ ว่าช่างโยเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดในงวด
เอาเลยครับ
วันที่ 27 เมษายนเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เมื่อวานนี่ก็ไล่ดีอยู่ครับ สำหรับเลขรูดเนาะ รูดส่วนมากก็มีแตก เจาะก็มีครับ ในส่วนของหุ้นต่างๆ แล้วก็ลาวต่างๆ ครับ เมื่อวานนี่เข้าลาวกระจายระเบิดระเบ้อเลย
โอ้ ลาวเข้าบ่ครับ
ปิดท้ายดาวนี่คือเข้ารูดนี่เต็มๆ นะครับผม
ครับ เมื่อวานนะฮะ รูด 1 และ 2 เนาะ
1 และ 2 เนี่ย ครับ มา 18 กับ 28 บ่
ครับ
แม่นบ่ ดาวโจนส์ปิดท้ายเด้ ตีนสาม ครับ ผมว่าบ่รู้นะ เห็นแต่ในกลุ่มเขาเย่กันนะ
ครับ
บ่ค่อยหลุดก็คือว่า บางท่านเพิ่นก็ได้ บางท่านเพิ่นก็บ่ได้นะครับ
แต่น้อยบ่เข้าเนาะครับเนาะ
น้อยเข้าตัวพี่ตัวรูดนะครับผม
ครับ
แต่มื้อนี้ก็ลองเบิ่งก็มีเข้ามีหลุดนะครับ คิดเฉลี่ยในการลงทุนพวกที่เพิ่นมักเล่นเนาะ หาค่ากับข้าวก็พอได้เด้อครับผม
ครับ ยังเหลืออยู่เนาะครับเนาะ
ยังเหลือ แต่มื้อเช้าเปิดหัวมาก็ได้กันอยู่ครับ ได้ครับ
แม่เปิดหัวแรกส่วนมากจะมานตลอดเลย
มานครับ แล้วก็ยิงยาวอยู่ได้ล่ะ รูดนะครับ ในสายรูด สายรูดกับสายเจาะเข้าครับ
ครับ
มันก็ในสายหุ้นนี่ เพราะว่าเข้าแน่ บ่เข้าแน่ เจาะแน่ หรือลากก็แตกสามตัวก็มีครับ ดวงไผดวงมัน
ขอให้เน้นๆ ลาวกับน้อย
แม่นครับ ครับ ผม ลาวน้อย บางเพิ่นก็สิเล่นแค่ลาวนะครับ บางเทื่อเพิ่นก็เล่นลาวตัวหลักคือมื้อนี้ครับผม
ครับ
บางเทื่อเพิ่นก็ได้สี่ตัวตรงวินวิน เมื่อวานก็เข้าเลยครับ พวกประเภทสายลาว รูด 1 ก็เข้าครับ 14 14 พวกนั้น รูด 2 ก็มาครับ 414 ป่ะ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ
ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะครับเนาะ
เข้าอยู่ครับผม
เหลือค่ากับข้าวแน่นอน
ครับผม เหลือครับ ได้กันครับ บางคนก็ผิดหวังแน่
ครับ ผู้ใดอยากได้ค่าปลาทูก็จัดไปเด้อครับมื้อนี้เด้อ แม่น เพราะว่าบ่ขาดทุนดอกที่ติดตามมาเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม ผมก็อยากให้ฝากว่าเฮาก็วิเคราะห์แล้วก็เล่นให้มีสตินะครับผม ผมบ่ได้ส่งเสริม แต่ผมให้แค่แนวทางนะครับ
ครับ ครับ
หวยก็มีที่มาจริงอยู่ ก็มีเข้ามีหลุด ก็อยากฝากทาง FC นะครับ ถ้าหวยอาจารย์เพิ่นที่ให้วาง
ครับ
ก็คือชุดเดียวเล่นทั้งหมด
ครับ เพิ่นให้แบบนี้เนาะครับ
แบบเพิ่นค่อยเพิ่งมาติดตาม เพิ่นบ่รู้ว่า ไอ้นอยลาว หุ้นต่างๆ อะนะ ผมก็สิมาถามเทื่อละช็อต
ครับ
นอยคือนอยหยัง นอยต่างๆ เอ็กต้าพวกหยังนี่ก็มี
ครับ
แล้วก็ถ้านอยตัวหลักๆ จะเป็นนอยพิ แล้วก็นอยปกติ แล้วก็นอยวี
ครับ
นะครับ ก็คือใช้ชุดเดียวนะครับ บ่เข้าตัวเจาะก็เข้าตัวรูดนะครับผม เจาะคือใดตัวที่ให้นะครับผมคือตัวเจาะคือตัวตรงเนาะครับ
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
แม่น สำหรับมื้อนี้นะครับ ในทางหวยลาว บางคนเพิ่นก็อยากได้ในทาง FC เพิ่นว่า
ครับ
ผมจะวางอ่ะ จะเป็นสี่ตัวนะครับผม
วางให้สี่ตัวเนาะครับเนาะ
สี่ตัวคือหยัง เพื่อคนเพิ่นจะไปซื้อหวยชุด
ครับ
นะครับผม ก็จะเป็น 3659 นะครับผม
3659
ครับผม 3659
แนวทางสามตัวเหรอครับ
ครับผม สามตัวก็จะเป็นในอันนั้นครับ 359 ป่ะ หรือ 659 ป่ะวะ เดี๋ยวเด้อ ตัวนั้น ตัวลาวเป็น 659 ครับผม
659 เนาะครับเนาะ
ครับผม 659 แล้วก็สองตัวจะเป็น 36
36
ครับผม แล้วก็ส่วนรูด รูด 3
รูด 3 ครับ
5 นะครับผม
รูด 3 และ 5 นะครับเนาะสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม ลาวนะครับผม
เน้นๆ ลาวตัวนี้เนาะครับเนาะ
ลาวก็คือทุกลาวประเภทหวยลาว
ครับ
ลาวรวม เพราะว่าผมลงในกลุ่มจะเป็นลาวรวม
ครับ
รวมตัวใดแน่ก็พวกที่ตามเวลาครับ เพราะว่าลาวมันยิงหลายชุด แล้วก็ไปฮอดตอนแลงฮอดตอนดึกนำ
ครับ
ครับผม เล่นได้เบิดเลยครับ แล้วในส่วนของหุ้นคือกันครับ หุ้นก็จะเป็นพวกหุ้นต่างๆ นะครับ หุ้นไทยเฮา นี่ห้างพวกนั้นทุกอย่างแหละครับผม
ครับ
เช้าและบ่ายนะครับ ก็จะเป็นในชุด 659 แล้วก็ 36
659 และ 36 นะครับเนาะ
ครับผม รูดนะครับ รูดก็คือ 3 กับ 5
3 กับ 5 ตัวเดียวกัน
ครับผม ถ้าสิลากให้ลาก 6 นะครับผม
ครับ มั่นใจ 6 เนาะครับเนาะ พระอาจารย์เพิ่นว่าให้
แม่นครับผม
6 ครับ
พวกนอยก็คือกันครับ นอยต่างๆ นี่คือก็ใส่ชุดตัวนี้แหละครับผม
ใส่เลขตัวเดียวกัน ชุดเดียวกัน
แม่นครับ
สามารถเล่นได้เลย
ยิงให้ถึงดาวเลยครับผม ดาวก็ถือว่าปังนะครับ บ่เข้าตัวเจาะก็เข้ารูด
ครับ ครับ
หรือมีโอกาสแตกสามตัววินวิน แตกสามตัววินวินยังไงนะครับ บาง FC บางท่านเพิ่นยังบ่เข้าใจก็คือ ถ้าเราจับชุดรวมจะเป็นคือกันกับหวยลาวนะครับ เป็น 3659
ครับ
ถ้าสายที่เพิ่นเล่นในระดับนี้เพิ่นก็สิจับวินคู่เอา
ครับ
ถ้าบ่จับตัวรูดนะครับ บางแม่บางท่านเพิ่นว่าเอาเน้นๆ นะลูก วิ่งนะครับ รูดที่ชัวร์ๆ ของมื้อนี้เพราะว่าผมจะให้รูดหยัง
ครับ
รูด 3 กับรูด 6
ครับ
มื้อนี้ก็คือว่าเน้นๆ คือรูด 6 ไปเลยครับ ตัวที่เน้นได้ครับ เน้นรูด 6 แต่กันรองก็คือรูด 3 นะครับ
ครับ รูดไปเลยเนาะครับเนาะ 3 และ 6 เนาะครับเนาะ
3 และ 6 คือเมื่อวานนี่ให้ก็คือรูด 1 1 กับ 2
และ 2 ครับ
ครับผม ก็คือเข้าทั้ง 1 และ 2 แหละครับ มันก็มีโอกาสมาสูง
จังได๋ก็บ่ขาดทุนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม มันก็พอได้นะครับ อยากก็เป็นแค่แนวทางนะครับผม
ครับ
มีเข้ามีหลุดเด้อ บางคนเพิ่นเล่นเฉพาะสายเพิ่นก็ผิดหวังไปแน่
เป็นใน FC ทักทายมาหลายอยู่บ่
หลายครับพี่
<laughs> รับโทรศัพท์บ่ไหวเด้
แม่นครับ ก็อยากบอกว่าให้ติดตามทาง
ช่อง
ช่อง YouTube นะครับผม ถ้าในกลุ่มผมจะแชร์ลงไปเลย
ครับ
เขาก็อยากให้พี่ลงไวๆนะ พี่ลงปุ๊บผมก็จะแชร์เข้ากลุ่มไปเลยนะครับผม ทาง TikTok ทางเฟซผมลงไปแล้ว
ครับ
คนที่ติดตามเขาจะเห็น
ครับ
จะเป็นในโหมดของวิดีโอเนาะ
พวกอยู่เขาในกลุ่มใดเนาะครับเนาะ
ที่ผมลงไป
เพิ่นก็สิเห็นทุกคน
ในกลุ่มผมจะได้แต่เช้าแล้วครับ ผมวางให้นี่ ตื่นเช้ามาผมวางให้เลยครับ ในกลุ่มหรือทางโน้ตนะครับ หรือในทางเพื่อนๆเพิ่นก็จะบอกกันเองในโหมดของสมาชิก
ครับ
นะครับ
นี่เป็นแนวทางต่างชาติเนาะครับ
แนวทางต่างชาติ
หุ้นลาวและนอย
แต่ไทยบ่แน่นะครับผม
ไทยพระอาจารย์เพิ่นเปลี่ยนเลขกับครับ
ก็
พระอาจารย์มันยังบ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะ
ขออุบไว้นะครับ เปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนผมก็บ่รู้ แต่ในทานเดิม แต่กลัวว่าตัวที่เพิ่นให้ฟันธงหั่น
ครับ 825
825 68
กับ 68 ล่างเนาะครับเนาะ
มันจะซื้อกันได้บ่ บางทีเพราะว่าไปชนหวยดังมาแล้ว
ผู้ใดผ่านไปแผงลอตเตอรี่ ถ้าเห็นก็หยิบไปก่อนเนาะครับเนาะ
เลยครับผม
ครับ
ก็บ่เป็นหยังครับ เฮารอเอาลุ้นเอาตัวอื่นเนาะ วันที่ 1 ครับผม ถ้าพี่มาเช้าหรือแลงก็บ่รู้ แต่ในกลุ่มผม ผมจะลงวันที่ 1 นี่ ผมจะลงตอนเช้า
ครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่เช้าเลยวันที่ 1 ของวันที่ 1
ครับผม สรุปเลยแล้วก็ระวังนะครับ
ครับ
เพิ่นก็มีให้อยู่ว่า ถ้าเกิดซื้อไม่ได้ก็คือจะเหลืออยู่แค่หางเดียว
ครับ
คือเก่าเน้น ตัวนั้นก็เน้นคือกัน แต่หมายถึงว่าแบบเฮาไปซื้ออั้นแน่เต็มแน่นะครับ เฮาก็ลองเบิ่งตัวที่เป็นตัวรอง รองแต่เน้นของท่านบ้างนะครับผม ที่ว่าตัวที่เฝ้าระวังเลขที่ผมเว้าไว้นะครับผม
ก็รอวันที่ 1 อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ว่าสิเป็นตัวใดนะครับ ผมก็บอกทางในกลุ่มอยู่ บ่หนีกันไกลครับ
บ่หนีกันไกล
แม่นครับผม
สำหรับ 825 กับ 68 คือเพิ่นให้ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม ให้เป็นตัวเน้นฟันธงหั้น เดี๋ยวผมก็ซื้อลอตเตอรี่ผมซื้อแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปหาก็บ่มีแล้ว
ครับ จัดไปแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม 968 พวกนี้หั่นได้อยู่ได้ แต่บ่แน่แล้วครับ มันคือว่าแล้วเนาะ มันไปชนหวยดังเนาะพี่
ครับ ผู้ใดหยิบได้เนาะ หาเจอก็หยิบไว้เพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
ผมก็บอกทางบ้านนะครับ บางทีผมอาจจะบ่ได้รับโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ที่โทรไปขอโทษหลายๆ ครับ เดี๋ยวรอก่อน โทรศัพท์ผมแล้วก่อน ยังโทรในไลน์ในส่วนของผมนะครับเพราะว่าเครื่องเดียวมันใช้
ครับ
บางทีนี่เปิดขึ้นมานี่มันต่ำนี่ แบบว่าโทรศัพท์อันนั้นปาไว้เลยนะครับ มันฮ้อนแน่ อากาศมันฮ้อน เครื่องเดียวมัน เวลาเฮาบ่ได้เปิดเนาะ เฮาปิดไว้เฮ็ดงานนี่ มันจะวิ่งเข้ามาตรึดมานี่คือเออร์เลอร์เลยครับ แฮง
ครับ
ของผมก็แฮง เฮ็ดได้อยู่ แต่มันก็แฮง เดี๋ยวถ้าเฮ็ดใหม่ก่อนครับผม
ครับ เอาช่างโย เน้นตัวเลขเนี่ย
มื้อนี้บ่
ครับ
มื้อนี้นะครับ ในสายหุ้น
ครับ
แล้วก็สายลาวฮานอย
ครับ
ยันถึงดาวสามรัฐนะครับ ก็
ดึงให้ถึงดาวครับ
แม่นครับผม รูดนะครับ คือมี 3 กับ 5 3 กับ 5
ครับ 3 กับ 5
ผม ดวงไผดวงมันครับ
โชคดี
ครับ
ครับ ขอบคุณช่างโยหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ให้แนวทางทุกมื้อเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของช่างโยนะครับเนาะ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2565 นะครับ เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับ เน้นๆ 4 ตัวนะครับ 3659 นะครับ 3659 แนวทาง 3 ตัว 659 นะครับ สำหรับ 2 ตัวนะครับ 36 นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเด้อครับเด้อ 3659 659 และ 36 นะครับ วิ่งรูดนะครับ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 นี่สามารถเป็นแนวทางลาว ฮานอย และหุ้นนะครับ ลาว ฮานอย และหุ้นนะครับ ในวันที่ 27 เด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบตัวเลขของช่างโยก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ 27 เมษายนนะครับ ตอนแลงลุ้นกันเด้อครับเด้อ แอดมินบุญธรรมนำโชคกะเสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ